สบายดีเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง ก็อยู่เถียงนาบ่าวเอื้อเนาะ วันนี้เฮาก็ออกมาเถียงนาบ่าวเอื้อ เฮากำลังสิไปเอาปลาซิวเอากุ้งกันมากินเที่ยง บ่าวเอื้อดูดน้ำใส่นา ดูดน้ำหนองเพิ่นใส่นาเพิ่น ฝนก็ลงมาหยิบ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  พู้น เธอ นักเลง <laughs> คือนักเลงใบซาวนี่ใส่ เธอกะฮ้องติ ท่วมบ่ท่วมกะอย่าแม่มันน่ะ
ว้าเอ้ย พา โอ้ย มาเลย ท่วมบ่ท่วมกะอย่าแม่มัน มาตกทางปีบเด้ กำลังมาได้ เว้าอีหลีได้นี่นะ
เจ้าสิไปหาอีติ๋วบ่นาง
ข้อยสิไปหาสอนนี่แหละ ไปสอนมา
แป๊บ
ห้องท่วม
ท่วมบ่ท่วมกะอย่าแม่มัน
ท่วมบ่ท่วมกะพาลง
หืม มันแฮงมืดนี่
มื้อนี้เฮาออกมานาบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเอ๋ย เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าว ข้าวเพิ่นแดงคือม้อยกระจ่อยอยู่ คือม้อยฝรั่งอยู่ทางนั้น เราจะมาส้อนกุ้งนะคะ เราจะมาส้อนกุ้งว่ามันจะได้ไหม เอาไปกร้อยเนี่ย นางสีจะเป็นคนซ่อนนะ
ข่อยบ่ได้
ซื้อแหมาอีกเลย
ข่อยบ่ได้ใส่กางเกงขาสั้นมา ข่อยก็เลยบ่ได้ลง น้าสาวเจ้าบ่ลงบ่
คันเว้าแล้ว เว้าแล้วว่าใส่ชุดนี้มาสอนว่า บ่าวอ่านไปสอนนักเรียนบ่
อะไรนะ
ตึกแหไหม
อยากตึก อยากตึกอยู่ น้าสาวเจ้าสิตึกแหบ่
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินบ่
อนาคอนด้าสัตว์ออกมานะ
อนาคอนด้าออกมาได้หันแล้วเนาะ
กุ้งน้องนี่มีแต่ตัวโลงๆ เด้อ โอ้ย เฮ้ย งู เฮ้ย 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 เจ้าเหยียบหัวมัน
เฮ้ย
งู
งู ข่อยบ่ได้ย้าน จะตัวข่อย
กะงูอีหลี
งูตัวบักใหญ่
เออ งูตัวบักใหญ่
เออ
เออ
นั่นเห็นอยู่แต่หัว
ผู้เน้นแต่หัวมันพุ่น เพิ่นกระโดดเหยียบหัวมัน ฝั่งโน้นก็จะตึกแหเด้อนั่นน่ะ
ตัวบักใหญ่
เออ งูตัวบักใหญ่ งูด่างแห
งูด่างแหหรืองูคอแดง
งูด่างแหนั่นน่ะ งูบ่มีพิษ
แต่หัวนะโอ้โห
เฮ้ย เอางูน่ะเท้า เเป็นเบาๆ มันก็ปลาตอง
ได้บ่ โอ้ย บ่ได้
บ่ไปจะได้กินเนาะ ยกเลิกปะ ยกเลิกคำสัญญา
มีอย่างอยู่ บ่มีซ้ำ
ล้างมึงดู
ล้าง
ตัวน้อย มันบ่คือน้องเขานั่น ตัวใหญ่แต่เก่าน่ะ
สังหรณ์เบิ่งดู เอาขึ้นมาสังหรณ์เพิ่นก่อน
โอ้โห โปมมาจ้ะ โปมมาจ้ะ
แน่ ลงไปโพสต์เด้อ ไข่ละกุ้งนะพี่น้อง อุ๊ย กุ้งน้อยเฮ้ยๆ
เออ มีตัวน้อย
มันสิพอก้อยหาเฮาอยู่บ่นี่นะ เอาปลาตองนี่มาลาบไปยัง
นี่ได้อยู่ ได้อยู่
ยามใดมันสิพอก้อยค่ะ มันคือตัวน้อย
โอ้ย บ่ได้กินดอกซ้ำแบบนี้นะ
เอาปลาตองสองหน่อ
มันบ่ได้พอก้อย
พ่ออีแม่มันนะซ้ำนี้
เฮ้ย ตัวอันนั้นนี่เรามาเลือกอยู่เพื่อน
อันนี้หัวกล้วยนี่มะขั่วนะ
ขั่วไม่หัวกล้วย
ได้บ่น้าสาว
เอาบ่ไปกิน
โอ๊ย
น้องคุณ
น่ะ คือบ่มี
น้องคุณไปได้เฮ้ย
คือมันอยู่กลางบ่
บ่ มันเป็นกุ้งฝอย มันกุ้งน้อยดีหรอ
กุ้งมันไม่ตก มัน เอาบ่ สอนเอากุ้งยังบอกพี่น้อง เขาจะสอนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ว่าสอนเป็นอะไร เขาที่สอนนะสอนอะไรเขาสอนอะไร
อ่ะ ที่จริงก็อยากกินนั่นแหละ
มันบ่ได้
แต่ก็บ่ได้
โอ้ย ไผละสิลงไปเก็บ เออ ไผสิลงไปเอาบัดนี้
ตึกแล้วจะลงไปงม
ว้า ได้บ่เฮ้ย มีแต่ตัวน้อยๆ
เอากะกุ้งอันนี้แต่ว่ากุ้งฝอย มันจะมีมันก็ได้กับเนี้ย
ตัวน้อยเนาะ
กุ้งฝอย
อุ้ย 2 บาทก็พอกิน ตายอยากพี่น้อง ไปลงไปจอดเนาะ
เราก็จะมาหนองนี้
บ้านน้องนี่นะมีแต่กุ้งโป่ง
มาหนองใหม่ค่ะ มาหนองใหม่
ไปทางใดก่อน
จับก่อน
จับมันต่อ
ผักไปก่อน ไปอีซ้ายหรือไปอีขวา
ลงเต็มหนองด้วย
โอ้ย บ่คือเด้
น้องนี่นะสู ควายลงเลยฮีกูสิบ่แม่น
อ่ะ ซ้อนกันหว่านแห เอ้า นั่นว่าจะห้วยซีนั่น
โอ้ย สิมาอีกได้
เอามาทางใดล่ะ
ข้างหลังค่ะพี่
ไปแจกก็ได้เฮ้ย
เออ ไปแจกผม
ไป เขาสิยืน
ปลาช่อน ปลาข้อบ่
ปลาซิวอ่าวนะ มึงรู้จักบ่
ปลาซิวอ่าว เธอก็เอาฉันไป
<laughs>
เรื่องง่าย
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ครั้งแรกนี่นะ
ลงมาเอา ว่าแล้วก็ลงมาเอา เอา
ได้จังได๋ล่ะเบิ่ง
โอ้ย มาเอาเลย
โอ้ย เดี๋ยวนี้มาได้ใช่บ่ พวกน้องควายนี่ก็ได้แท้
ได้หลายบ่เฮ้ย
พวกนี้บาทเดียวกับพ่อกินยาต้มมึง
ใส่
ใหญ่กว่าน้องนั่นเนาะ
โอ้ย
บัดใส่มอง
เออ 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 อุ้ย อุ้ย เออ
เอามา แนวใส่นั่น
น่า
โพดโพ บางนี่นี่นะ ตัวโลงอยู่เด้อ สอนให้เล่นๆก็ได้ พี่น้อง ทีแรกว่าสิมาสอนสาธิตการสอนแยงให้เบิ่งซื่อๆ เพราะว่าได้กุ้งก็กินเลยแต่ว่าเนาะ
ปล่อยมันซะอีนี่
บ่ได้เฮ้ย มันเข้าแยง
โตดมัน
มันดวงเทิงขาดแล้วนี่นั่น
คือได้แต่น้อง
ก็ได้แต่ว่าเฮ้ย
บาทเดียวพอดี
คอยนี่สอนเล่นๆแล้วเฮ้ยนั่นนะ คอยให้เล่นๆก็ได้นี่ แต่เอามาอันนั้นอยู่เฮือนโลดนี่ มาเลือกอยู่เฮือน
เฮาก็อยากกินก้อย
มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อน มันฮ้อน
ล้างกูนี่ไปเบิดแล้ว
<laughs>
ใส่ชุดเซ็กซี่หลายว่ะ
เกี่ยวกับที่ล่ะ
เออ แยงเราคือที่แท้เนาะ
เป็นโต้งครับ
โตน้อยๆก็บ่ได้รอดได้
พ่อเลยนี่
เอ้ย
บาดเดียวบ่
เอาหอบเลยเนาะ
ให้มันหอบน้องนี่แหละ
ได้บ่บ่าวเอื้อ
กระปูก็เอาเลยเด้อ
อ่ะพี่ไอ้อ่ะ มาขุด
มันจะปลาตองมาช่วย
ล้างไปย่าง ไปแล้ว
สวยเฮ้ย สวย อดทน
สวยจนหลังไหม้
อดทน สิแดดสิฝนก็ทนเอาไว้
ล้างคือไหม้ไปแล้ว
ไหม้ก็บ่เป็นหยัง ไหม้ก็บ่ตายกระเทยนั่น ฟ้าผ่ายังบ่ตาย วันเนี่ย
บ่ได้จักโตบ่
คงเป็นกระเทยเขา
เห็นคนสวยแน่บ่ได้
มากันท่วงฮอดกระเทยพี่น้องโอ้ย กระเทยค่ะ
เจ้าตลาดมา
ตลาดเลย เออ นะแม่ตลาดนะ ลงมาหนองเพมันแล้ว โอ้ย แม่เพแม่เพแม่ไปยังไงเนี่ย คนซื้ออยู่เพ
แหของแล้ว
บ้านนี้นะกินบ่หมดอะไรหรอ บ่ได้อึดตายอยากบ้านเมืองเลย
ฮ้อนเด้ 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 ฮ้อนเด้
เป็นนี่สาว
แล้ว
ของคือกัน
ยกเลย ล้างแน่
บ่ บ่ล้าง กินได้กี่ดินนี่มันจะเป็นไร
ว้าว โถแม่ข้าวสารที่ไหนแท้ ข้าวเปลือก
เขานี่ข้าวเปลือกละเรือ
จะเอาอะไร
เอาพ่อค้า
พ่อค้าน่ะขายบ่
มาเฒ่ามาเอา อย่าไปกินพ่อค้านะก้อยบ่ได้แซ่บ
เหม็นขี้บ่
เหม็นขี้เพี้ยเล่าหั่น
ตัวน้อย
ก็น้อยนี่แหละก็จะกินกุ้งน้อย เฮ้ย บ่ได้อยากกินกุ้งใหญ่ ถ้าอยากกินกุ้งใหญ่ก็ไปซื้อตลาดแต่ว่าโลละ 200
บ่กระปูกระปูเลย
เอามา มา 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 มา
เอามาก้อยใส่กับทั้งเขา
เอาพุ่นนะ
พอแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมันฮ้อน
จ้า
เอาซะพอกิน
ข้าวห้วยเอามาไหมนี่
โอ้ก้อยอยู่
เอามาเลือก
ใส่น่ะสาว
ตาย เอาไปล้างใส่ลองล้างหมด
ผลงาน ผลงาน เฮ้ย คือมีเม็ดข้าวนำ
ข้าวเขาเจ้าอันไปแซ่เอาข้าวรีบออกเลย โอ้ยเต้นแท้
มันยังบ่ทันตาย โอ้ย มาฮอดแท้
เลือกนะสาว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ออกก่อน
หามาพี่น้อง
ออกเบิดละ มันเต็ม
มันติดนะ มันบ่ น้ำบ่หลาย ใส่ก่อน
ยังอีกแหละ
เช้าข้าวน่ะออกก่อน
นี่ ติดกุ้งเช้าแล้วก็เลือกเอานะกุ้งนะ
เอาเขาออกก่อน
เลือกเอาแล้วนะนี่เฮ้ย
เอาเขาออกมาติดไปนำเนาะ
เลือกมันมันจะซ่าเลือกสกัดไปแบบมันกัดได้โอ้ฉันเลยรู้สึกว่าอยากคันค้าง
เพิ่นเหยียบหัวงูอ่อนน่ะ
บัดนั้นมันเนี่ยมารวยหลายขาคอย
เขาคิดว่าเพิ่นยะอาสิยะอัน
ย่านเขาสิจับมันเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่ย้านงูบ่เฮ้ย
บ่
อันนี้ข่อยเชื่อเจ้าบ่
พันธุ์เดียวกันงูกับข่อยนั่น ข่อยเกิดวันเสาร์ข่อยเป็นพญานาค เออ ข่อยเห็นงูแล้วข่อยโชคดี เห็นบอก
เจ้าย้านงูบ่นะสาว
จ้ะ
งูน่ะข่อยย้านแต่มันตัวน้อย
ข่อยย้านงู พี่อ้ายข่อยย้านงู
สาวก็ย้าน
น่ะคือเอี้ยนนี่ก็ยังมาย้านงู เอี้ยน
มันก็ถือ
ขี้เหงื่อแต่
ก็เรียกค่อย
คันแม่นอันเฮาใส่เป็นใส่ตุ่มเนาะ คือสิโอ้ยสู้อะอยู่ มันบ่มีขี้เหงื่อเด้ ฮะ ยังอาการ
ตัวน้อย
ใส่กันเลือกเลือกกันแล้วนี่ กุ้งตั้น คันเด้ คัน
ปลาซิวนี่บ่เอาบ่
ก็สั่งว่าฝนก็ได้มาเพราะคือ
ใส่ก่อน
นี่ใส่ขอยยังบ่ทันเน้นฝนอยู่
หยิบหยิบหยิบ
เนี่ย
โอ้ย เฮาก็ล้างน้ำอีกน้ำหนึ่ง
ก็สิบ่ล้างบ่อิ่มบ่
ล้างก็เก็บออกหน่อย
อันนะ เฮ้ย เอาอันนั้นมากันนะ
อันไหน
กระปูกันปิ้งอยู่ในถ้วยปลา
นี่
เฮ้ย ทางเพิ่นแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆกระโดดออก
กับถ้วย
จริงนะว่าสิบ่ได้กินเลยเนาะ
เขาครบ
มันหลายอยู่ แต่ว่ามันตัวน้อย
มาสอน 2 บาท 3 บาท
บ่กันสิไปป้อนลูกกัน
4 บาท
4 บาทเนาะ น้องนี่ก็สอง
มันต้องสอนยามมื้อเช้าเนาะ กุ้งเขาว่ะ แม่นบ่
เออ กินกระปูหั่นแหละ นี่ นี่ปิ้งสุกแล้ว
ยามมื้อเช้ามันเข้าฝั่ง
ยามมื้อเช้าน่ะไปเอาสวิงแข้งเอาแต่กี้มันน้อยเนาะ
แต่
ใครแต่มันเย็นพี่น้องเอ้ย ออกมาพี่มันเย็นวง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 
ไปอยู่บ้านเขาแล้วเนาะ ได้
โอ้ย ตัวใหญ่พัดตก
ฮ้อนแบบ
ยามหนาวๆแล้วไปแข่งกุ้งนะ ถืกถืกจ้ะ
ไม่หัวควายนี่ก็กี่กำใส่ปากเลือดเต็มปาก
กินบ่
ดีได้
แมงหัวควายได้
เออ แมงหัวควาย แมงข้าวสาร
ไปกินแต่แมงข้าวสารให้แมงอันนี้บ่ได้กิน
แมงหัวควายก็กินค่ะ
ไปอู้ไปขวก
แท้มันกินเลือดงัวเลือดควายไปจังเลย
เออ ก็กินเลือดงัวเลือดควาย
เฮ้ย คือใส่คู่มือนี่ห้ามึง
กินได้เท่าไหร่
โอ้ ก็คือกันแล้วก็ใส่ซกเล็กกันดิ
คันกุ้งกางมกินในแถวก่อข้าวแถวฝายน่ะ กินจนอิ่ม สิว่าแนวใดซะ อันแดดๆ ตอนเที่ยงนี่พากันงมกุ้งแถวก่อข้าว ฝายนั่น สิว่าความสมัยตะกี้กินเบิดดิบแดดก็บ่ได้กินนะ เซากินดิบนะเด้อ ใหญ่มาประมาณ 14 15 ปีไปกรุงเทพฯ เซากินดิบเลย เซากินดิบ ตะกี้กุ้งดิบก็บ่กินนะ กลับมากินใหม่
เราเป็นหยัง
ได้กินข้าวบ่
กินสตอ
กิโล กิโล
เอา
เรามีลูกคนเดียว
น้องนนนี่
น้องนนนี่ เอากำลัง
เขาออกพร้อมกันกับนุ่นนี่
กำลัง เป็นปีผู้จ้า มันหาง่ายดี นนมันเหยียบ มันน้อย เขาเอาไปพอมัน
ตัวน้อยแต่ว่าผิดทรง
<laughs> ไว้ว่า
ผิดทรงนี่บ่ให้ว่าเด้อ นุ่นนี่นั่น
กำปั้นใส่ไม่ใหญ่ ปั๊บ
กำปั้นใส่ไม่ใหญ่นั่น เวลาอยากหา
แล้วก็ได้พอก้อยอยู่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลือกสักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
แม่นเลยเนาะ ส่วนนี่ฮู้อยู่ว่าเมื่อยยังหั่นน่ะ
เธอเป็นเมื่อยคือฉันตอนลีโอเมื่อบ้านนะปะจัก
สงสัย
นั่น
เออ จอลีโอมาบ้านก็เฮ้ย แต่ว่าจะห่าง
อยู่ห่างกันมันก็อีนั่นอยู่ใด มันก็วำๆ อยู่ใด เฮ้ย กินข้าวกินน้ำเนาะ เคยกินนำกันแม่นบ่ล่ะ ขนาดเฮายังจนจ่อย
ก็ดีแล้ว จะได้บ่ได้กินข้าว
เคยกินข้าวกับเมียเด้ กินกับแม่มันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ กินจับๆ แจ๊บๆ
โอ้ย ซึ่งในไหนเท่า กินข้าวกับผัวหั่น
เฮ้ย จ้ากะเบิ่งน่ะสาวติแหละ เนาะ ความแพ้ของเขาซำใดคาน่ะ
ไปลากเอา
เออ ไปลาก ตั้งว่า
เขาจนสิเอาพ่อบ้านแหลมขึ้น
บุญซำใดแล้วบ่ขึ้นเฮือนพ่อบ้าน
เฮาก็ได้ขึ้นคือกันแล้วเฮ้ย สมมุติรวมคิด
ตายเลยเนาะนางสาว
ที่ว่าก่อน
เฮ็ดจังใดอะ
ฉันว่ามันเว้าเรื่องอีหยัง
โอ้ย ยืนกระต่ายขาเดียวฉันไม่ได้เอา
ที่แรกฉันว่ามันเว้าอีหยัง สแต็กข้าวปุ้นงามๆ อยู่ เพราะว่าจับ มาจับโจรกัน เพราะว่าจับผู้ใดสุขี้หลักมาแต่สิได้อีกว่ะ เพิ่นเข้าไปเบิ่ง เพิ่นว่า เอ้า ยายบัวกาจักหาผู้ใดมาลัก
พี่คิวหรือว่าไผวะ พี่คิวบอกว่า
ข้อยเห็น ข้อยเห็น
ตามหา เขาตามหาผู้ก่อการร้ายอยู่ ตามมา พี่คิวบอก
หลักฐานครบ
รีบไปด่วน เจสี
โทรไปหาบ่
บ่ คอมเมนต์นะเด้
เออ
มื้อแลงไปสินอนนานำเฮา
ยังสินอนนา
อ้ายเพิ่นว่าสินอนนา ออกมานอนนำเด้อ
นอนนานำอ้ายบ่บ่
นอนนานำอ้ายบ่
โอ้ได้ คันนอนข้อยก็สิชวนผัวข้อยลงไปนอนอยู่
มาบ่
มันอยู่ใกล้เถียง
มาแล้วแม่เขา
มันอยู่ใกล้เถียงนะหั่นเฮ้ย เออ
เอาช่วงนี้เธอบ่ออกแสง
เถียงตัวนั้นล่ะกะ
เออ
แสงเธอเบิดบ่ตอน
กลางคืนก็สายสยายผมย่างตามทางนะ เออ
สยายหยังถอดหัวออกไปโลด
<laughs>
ว่าเพิ่นสิ
สิย่างบ่
เจ้า
คันฝนบ่ตกเพิ่นว่า
โอ้ยพี่น้องค่ะ สิมาได้สอนแล้วก็มาเลือกให้เบิ่งซื่อๆก่อนนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจังติดตามช่องบ่าวเอื้อช่องเทยเฒ่าต่อนะคะ ทางการก้อยกุ้ง กินข้าวต่อเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เจศรีมาสอนกุ้งให้เบิ่ง สอนเล่นๆ
ฉันบ่กินให้เบิ่งดอกมื้อนี้
บ่ได้ตั้งใจว่าสิเอา ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมทั้งช่องเก่าและช่องใหม่เด้อจ้า